สวัสดีจ้า นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ ของป๋าทองมีนะคะ ของท่านสทเบียร์นะคะ วันชนะจันแดงนะคะ เป็นโครงการโคกหนองนาเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นก็จะปลูกหลายอย่างหลายแนวนะคะ ในโครงการโคกหนองนานะคะเพราะว่าจะเป็นเลี้ยงปลานะคะ ปลูกผักนะคะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกท่านนะคะ ว่าโครงการของ ท่านสทนะคะ มีอะไรมั่งนะคะป๋าทองมีเจ๊ตุ๋ยนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นโครงการของพัฒนาชุมชนนะคะ กระทรวงมหาดไทยนะคะ โคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็จะปลูกหญ้านะคะ พี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวนำนะจ๊ะ ข้างในก็จะเป็นปลูกผักสารพัดชนิดนะคะเนาะผลไม้ทุกชนิดนะคะเนาะกำลังเติบโตนะคะ เขียวนะคะเนาะพี่น้อง นะคะ ก็จะมีการเลี้ยงปลานะคะ อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลนะพี่น้องโอ้ยง่วนนะคะเนาะอย่างงามเลยนะคะ ทางเข้า ปลูกต้นทองอุไรอย่างสวยเลยพี่น้องนะคะ ก็จะปลูกทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเป็นบักพริกนะคะ สารพัดผักเลยค่ะผลไม้นะคะเนาะ ก็จะปลูกหลายอย่างหลายแนวนะคะเนาะ นะคะก็จะมีต้นแคนะคะพี่น้องนะคะเนาะ ผลไม้ก็จะเป็นต้นลำไยนะคะ จะปลูกอย่างละ2 ต้น 3 ต้นนะคะเนาะอันนี้ก็คือลำไยนะคะ ถั่วนะคะเนาะ อย่าอันนี้ก็จะเป็นข้องใส่ไก่นะคะแม่เราหากันได้นะคะเนาะสอดหากัน ปลาเต็มเลยนะคะพี่น้องทั้งหมดเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งปลาอีกเนาะค่ะเนาะ
ก็ให้คุณนายไป
เดี๋ยวสิเบิ้งให้เบิ้งภาพมุมสูงนะพี่น้อง ปลาจะอ้อมสาเลยนะคะเนาะน้ำบ่นิ่งเลยนะคะเนาะ ปลามันหลายนะคะ
ตรงนั้นอะไรนะมอน
ปลาเยอะ
สะพานตรงนั้น สวย
ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าพี่น้องงามงาม
ถ้าเขาใหญ่ทาไปใส่เพลง มัน ถ้าเขาใหญ่น่ะถ้าไปใหญ่ใส่เพลงใส่เนื้อเพลงน่ะบ่ได้ถ้าใหญ่ไปใส่ดนตรีพวกพิณพวกแคน
ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้า พร้อมกับดูปลาอยู่ในสาน้ำนะจ๊ะพี่น้องปลาหลาย
เอาบทแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยุคมายุคอัน เป็นอันนี้แล้วเนาะเปิดเพลงใส่แล้วคือวงเดียว
ป พามาเบิ่งอากาศยามแลงนะพี่น้อง ตะเวนยามแลงงามๆเลยจ้า
แต่ว่าคุณนาย
เสียงนกเสียง
แต่ว่า
หมาเห่าพี่น้องนะคะ
ใส่แมสนี่มันสิบ่ของตุ่มหู
พี่น้องป่ามันเรียนนะโซนซานโซนซานนี่เนาะหมอมสาอยู่ค่ะเนาะ ดัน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 เลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อจ้ะ
มีเพื่อนเลย
พี่น้องพามาเบิ่งป่านะคะเนาะ
มันกระโดดใส่กันเลยฮะ
เยอะมากเลยค่ะ ปลานิลนะจ๊ะเนาะพี่น้องปลานิลค่ะ ปลานิลปลาตะเพียนนะคะ เยอะมาก แตกบึ้มๆเลยพี่น้องจ้า เยอะมากเลยอ่ะ พี่น้องนี่ตรงข้องใส่ไก่นะคะเนาะพี่น้องมือจ้า ปลาทับทิมจ้าพี่น้อง ย้อนแสงนั่นนึงนะคะเนาะ ปลาหลายค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันแลนมา
<laughs>
ได้ยินเสียงเพื่อนกินหัวอาหารมาเลยโอ้ยติดมือ ปลาทับทิมล้วนๆเลยตัวนี้
ครับ ปลาทับทิมมันจะหนีมาอยู่ในคลองหมดครับ
ดูทางนู้นเขาวิ่งมา แบบได้ยินเสียงอ่ะ ดู โอ้เยอะแยะเลย
นี่มันมาฝั่งนี้กันหมดแล้วไง
สวยมากเลยพี่น้องงาม หลายหลายหลายพี่น้องนะคะโครงการโคกหนองนาจ้านะคะ มีหลายอย่างให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่ามันจะเป็นปลานะคะปลูกผักเดี๋ยวจะให้เบิ่งแปลงผักนะคะเนาะ ได้ยินเสียงคนยางมานี่เลียนน้ำกลนเลย
มัน ได้เวลาของมันครับ
ใช่
เห็นคนมามันก็มาเลย
ต้องถ่ายเช็คอินป้ายด้วยนะคะน้ำมัน
โอเค
น้ำมัน คนบางยูทูบ
ค่ะ เป็นโครงการโคกหนองนานะจ๊ะเนาะพี่น้องนะคะรอบๆเพิ่นก็จะปลูกผักนะคะเนาะรอบสระนะคะเนาะ ปลูกผัก อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกข่าตะไคร้นะคะ ปลูกต้นไม้รอบๆนะคะ อยู่สวยนะคะ กระท่อมนา อยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เพื่อจะปลูกผักทุกชนิดเลยนะคะเนาะ คนมันนะคะเนาะ จะปลูกหญ้าให้วัวด้วยพี่น้อง อยู่สวยๆเลยพี่น้อง มีทั้งภาพสูงนะคะ มีทั้งปลานะคะพืชผัก มีไม้ผลนะคะ มีไม้ประดับด้วยนะคะ สวยงามพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดกระท่อมลงอยู่ในน้ำเพิ่นนะคะเนาะที่เห็นอยู่นะคะ กระท่อมน้อยไว้แต่นั่งเล่นนะคะเนาะค่ะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องนาวาแฟมิลี่ให้ด้วยนะคะ ก็จะพาทุกท่าน ไปดูสถานที่ต่างๆนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาดูโคกหนองนาโมเดลนะคะ ของป๋าทองมีเจ๊ตุ้ยนะคะ ของท่านสทเบียร์เนาะนะคะมันชนะจันแดงนะคะ เป็นโครงการโคกหนองนานะคะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้นะคะ ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะตำบลจันทุเพชรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ